ที่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องให้ปรับปรุงแก้ไขเสียเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและก็สร้างมันเป็นประเด็นที่ยังมีผลมีทิศทางการเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่ว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย
ก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมนายศักรินทร์ ปุรินทราภิบาลครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกระบี่ครับผม
นะครับ ได้มีการดำเนินการในบางส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับว่าจะต้องมีการกระจายอำนาจเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการสร้างความอะไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ที่จะต้องทำให้มันเกิดผลนะครับ
ความเข้าใจในการทำงานที่ตรงกันนะครับ มีความช่วยเหลือมีความเอื้ออาทรซึ่งขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งต้องการที่กระจายอำนาจในการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแต่ไม่มีอบจเนื่องจากว่าอบจไม่มีภารกิจหน้าที่ในด้านนี้นะครับจึง
ที่เป็นอำนาจเจ้าที่ ครับ มีการเขาก็มีอำนาจในการที่มีความกินแข็งแข็งใจเรื่องของการรับบริการสินค้าเนี่ย จะได้รับมีคำสั่งที่3/2015ลงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับแต่งตั้งคณะ เป็นอำนาจผู้บริหารทั้งหมด ครอบครอง ผู้ที่บริโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อสินค้าหรือรับบริ
แล้วก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกระบี่นะคะ
การยังเต็มกำลังความสามารถจากท่านวิทยากรที่ส่งความรู้ต่างๆท้องถิ่นเข้ามาจังหวัดว่า ทำไมยังเรื่องอย่างนี้ทำไมเขาถึงไม่ไปร้องที่ทาง นะครับทางวิทยากรโดยนำโดยท่าน รองเลขาธิการนะครับ
แล้วก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกระบี่นะคะท่าน
เห็นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องให้ปรับปรุงแก้ไขเสียเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและก็สร้างชื่อเสียง